สวัสดีเอฟซีสู่คู่สู่คนผู้ติดตามรัฐบาลของปู่ขุนเนาะพี่น้องเนาะ ไปติดตามกะ มื้อนี้เที่ยวนี้รอบนี้วันที่ 1 กุมภานี่ ปู่ขุนสิบ่ฟันโค้งเด้อ เพราะว่ามันก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ บ่ฟันดอก เอาจังซี่ละ เอาต่องวดให้พี่น้องเบิ่งโลดเนาะ บ่ฟัน เลขเคียงเลขวินก็อยู่หม่องเก่า คือบ่ฟัน บ่มีตัวขยับแม่พี่น้อง อยู่จังซี่คือเก่า คันเพิ่มก็สิเพิ่มเลขสามตัวเข้าไปจักหางหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวสิเอาเข้าไปอีกจักตัวหนึ่ง นี่คือตัวเพิ่มเลขสามตัวพี่น้อง สามตัวสิมาเพิ่มตัวนี้ สามตัวสิมาเพิ่มเข้ามา จัดเข้ามาอีกเลยพี่น้อง นี่คือเพิ่มสามตัวเข้ามาแค่นั้น อย่างอื่นอยู่ปกติ ตัวกันตัวเก่งตัวกลมอยู่คือเก่า ก็คือของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เนี่ยพี่น้อง ที่ปู่ขุนคำนวณมาหลายชุด มีอยู่หกชุดบ่พี่น้อง มีของหลานนำชุดหนึ่งมาจากอิสราเอลเท่านั้นละ ให้พี่น้องเบิ่ง ก็ของปู่ก็มีของต่องวดไปเลย บ่คือว่าบ่ฟันโค้งแล้ว มีแต่เพิ่มเข้ามาสองชุด บ่ตัดออก เลขหกคู่เจ็ดคู่นี่ ก็เลขต่องวดก็มี เลขวินเลขเคียง เลขตั้งหลักก็มี 0 1 3 5 7 8 9 จับคู่รูด 8 9 เด่น 8 จับคู่ก็ 07 50 80 81 83 89 ตัวกันก็ 02 พี่น้อง อยู่บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ สลับกันอยู่หั่นละ เบิ่งเอา แล้วก็สามตัวก็มี 980 981 989 แล้วก็ 889 689 ตัวกลมเด่นก็มี 80 81 89 สามตัวก็มี 980 989 ตัวเด่น ตัวกลม เด่นได้หมดสุดตัวละพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็มื้อวันที่ 31 แล้ว มื้ออื่นก็รวยกันแล้ว สรุปเก่งๆ ดังๆ ของปู่ขุน แตกทุกรอบแล้วพี่น้อง คันผู้ใดติดตาม รอบก่อนก็แตกตรงๆ วันนี้ก็มาชุดล็อกเงินล้านพี่น้อง ล็อกเงินล้านก็บ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ ล็อกเงินล้านก็ชุดบนวิ่ง 8 วิ่ง 0 จับคู่กะมันมีเก้าคู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนก็ว่าหลาย ผู้ลางคนก็แต่ก็จับให้อยู่ดอก เอาไปจับใส่ของพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ คันมักก็ได้ ก็ 80 808 จับคู่กับ 80 เบิ่งบ่ทันเห็นหมดตัวนี้ เอาให้เห็นหมดก่อนพี่น้อง รอบเดียวหนึ่ง อันนี้เบอร์โทรปู่เด้อนี่เด้อ เบอร์โทรธรรมดา ใผอยากโทรมาคุยนำก็มา 063 091 77 58 โอ้ 7 อยู่นี่ไหม 7 โอ้ย ผิดไปตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ผิดอีกแล้ว เอาแถวใต้ เอาแถวใต้ 0 6 0 6 3 0 9 1 7 7 58 นี่เบอร์โทรปู่เด้อ ไผสิโทรมาปรึกษาหยังก็โทรมา ไผมีของดีก็เอามาบอก สิลงอากาศให้ ออกอากาศให้เด้อ ก็ยังบ่ไปฮอดไสบ่เว้า ตั้งแต่ฮอดเลขบนเนาะพี่น้องเนาะ บนวิ่ง 8 วิ่ง 0 มีเก้าคู่พี่น้อง คันล็อกเงินล้าน มี 80 91 02 13 24 46 57 68 38 35 ล่างก็มี วิ่งรูด 0 กับ 1 จับคู่กะ เอาตัวกลมก่อนเนาะ ตัวกลมบนก่อน ตัวกลมบนก็มี 80 02 รอง 86 เอ้ย 68 ก็รอง มีกลมเดียวพี่น้อง ของล่างก็วิ่งรูด 0 กับ 1 ก็มี จับคู่ก็ 70 82 93 04 15 26 37 48 59 กลมกะ 70 รอง 82 รอง 04 รอง 15 รอง 48 นี่ชุดล็อกเงินล้านพี่น้อง ล็อกเงินล้าน ต่องวดผ่านไปแล้ว อันนี้มาจากของหลานชาย จากเมืองนอกส่งมา ของอิสราเอล เที่ยวก่อนเขาก็บนเป็นล่าง ล่างเป็นบน สลับกันอยู่ เบิ่งเอาพี่น้อง เขาก็ให้วิ่งบน 6 กับ 0 รูด จับคู่มาก็ 16 60 62 67 68 69 เลขสามตัวก็มี 650 160 630 กลมสามตัวก็ 160 กลมสองตัวก็ 16 กับ 60 พี่น้อง อันนี้ล่างวิ่งตัวเดียว 1 จับคู่ 14 15 18 40 80 แต่ว่า 656 แต่ว่าหลายกลม ล่างนี่ กลม 14 กลม 15 ไอ้กลม 14 กลม 18 กลม 40 กลม 80 กลม 80 นี่ของหลานชายเด้อ ส่งมาจากเมืองนอกเมืองนาพุ้นละ อันนี้ของปู่ขุนเอง เก่งๆ เด้ เที่ยวที่แล้ว 61 ตรงๆ แต่ว่าหลายคู่จั่งซี้ละ เลขชุดไหม เลขสูตรใหญ่ไหม สูตรเต็มไหม ไผมักตัวใดก็จับเอาเด้อ เบิ่งใส่ของเจ้าของนำ หลักห้าก็มีเป็นหลักเป็นหลักอยู่พี่น้อง หลักห้าก็มี 52 59 56 53 50 57 กลม 50 หลักสองก็มี 29 26 23 20 27 กลม 20 หลักเก้าก็มี 96 93 90 97 รอง 90 หลักหกก็มี 63 60 67 รอง 60 หลักสามก็มี 30 37 รอง 30 หลักศูนย์มีคู่เดียว 07 กลม กลม 50 กลม 20 กลม 07 เอาไปพิจารณาเบิ่ง เลขสามตัวก็มี 507 720 750 เลขวิ่งรูดก็มี 0 มี 7 อันนี้บ่ค่อยผิดพลาดเด้อ การันตีได้พี่น้อง ของชุดเต็ม 10 รอบก็สิมีหลุดรอบหนึ่งแค่นั้นล่ะ หรือบ่หลุดใน 10 รอบ ต่อๆ กันไป สังเกตเบิ่งพี่น้อง ให้ถ้าผู้ติดตามสิฮู้จัก แคปหน้าจอไว้แล้วก็เบิ่ง เอาแคปหน้าจอไปเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้ชุดเก่งอีหลีนี่ ยอมรับว่าเก่ง ชุดเต็มนี่ บ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือ แต่แห่งหลายตัว อันนี้ก็สูตรโบราณนี่ก็เก่งพี่น้อง พี่น้องจับเบิ่ง จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ สูตรที่ 1 วิ่ง 8 วิ่ง 5 เลขในเครื่องหมายบวกก็มี ไล่ตรงลงมาก็ 852 ไล่ขวางก็ 352 สูตรที่ 1 นี่แหละ จับคู่กับตัววิ่งรูดก็ 8 กับ 5 รูด จับคู่กับ 23 52 63 82 85 กลมเด่นสองกลมพี่น้อง กลม 52 กับ 85 สามตัวกะ 685 582 852 สามตัว ซ้ำกัน บ่มีตัวเกินกัน สูตรที่ 2 วิ่ง 0 วิ่ง 7 รูด เลขในเครื่องหมายบวก เลขในตารางก็มี 5 กับ 2 ยาวลงมากะ 205 ไปทางข้างขวางไปกะ 701 จับคู่กะ 07 15 20 50 27 สามตัวกะ 207 507 705 720 520 เท่ากัน บ่มีตัวเกินกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกลมตัวเด่นก็มี 07 กับ 20 ตัวรองก็ 15 50 72 สูตรโบราณพี่น้อง นี่ก็แม่นยำที่สุดคือกัน คันจับถืก ลางเทื่อก็จับบ่ถืก อยู่ในตารางมีแน่นอน ฟันได้แน่นอน บ่ว่าสิเอาแคปหน้าจอ บ่ว่าสิอยู่ชุด 1 ชุด 2 บางเทื่อก็ออกทั้งสองชุด บางเทื่อก็ออกชุดหนึ่ง สังเกตดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ก็สูตรสุดท้ายของพญานาค จับมาให้สี่รุ่นพุ้นนี่ สี่รอบพุ้นนี่พี่น้อง ปานเลขฮานอย ปานเลขลาวพัด ไอ้ลาวประตูชัยแหละพี่น้อง สูตรที่ 1 กับบนล่างคือกัน วิ่ง 5 วิ่ง 7 จับคู่ 52 72 53 73 56 76 รอบที่แล้วบ่แม่นได้ 97 บ่พี่น้อง เป็น 79 เนาะ อยู่พี้ อยู่สุดท้ายพี้ กลม 52 72 ชุดที่ 2 วิ่ง 6 วิ่ง 3 จับคู่ 23 36 32 30 กลม 30 ชุดที่ 3 ลืมเขียน 1 2 3 เข้ามาเนาะ ลืมเขียน ชุดที่ 3 วิ่ง 3 ชุด 3 แล้วเนาะ ชุด 3 ชุด 4 เขียนอยู่ ชุดที่ 3 วิ่ง 1 วิ่ง 9 จับคู่ 16 97 96 17 สามตัวมีชุดนี้ 516 517 กลมเด่น 16 96 ชุดที่ 4 ชุดสุดท้าย วิ่ง 9 วิ่ง 1 จับคู่ 92 12 93 13 95 กลม 15 พี่น้อง ให้พี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งเด้อ อยู่ชุดใดมักชุดใด มันมีหลาย มีสี่ ลางเทื่อก็มีสาม ขี้คร้านเขียนใบอย่างละใบละใบไปนะ เอาลงนำกันไปเลย ให้พี่น้องพิจารณาเอา สิมักอยู่ชุด 1 2 3 4 มักอยู่หม่องใดก็จัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่งใส่ของพี่น้องนำ สำหรับของรัฐบาลก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง ที่ให้พี่น้องนั้นมากะ ถ้าเบิ่งบ่ชัดก็เอาขึ้นไปย้อนหลัง ก็จั่งแคปหน้าจอมา แคปหน้าจอมาเอาเด้อ จบแล้วพี่น้อง พี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้ติดตาม โชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง คือชุดต่องวดนี่พี่น้อง ฟันธงได้ ชุดต่องวดนี่เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง มาเบิ่งมา นั่นก็แคปหน้าจอเบิ่งนี่ ชุดต่องวดนี่ ปู่คิดว่าปู่มักอยู่ชุดนี้หลายกว่าหมู่ ให้พี่น้องเอฟซีเอาไปจัด เอาโชคเอาชัย มื้ออื่นก็รวยแล้ว มื้อนี้ 31 แล้วเด้พี่น้อง ให้พี่น้องผู้ติดตามสุผู้สุคน กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ กดบอกหมู่ต่อไป ว่าของปู่ขุน หรือว่า ช่องตาขุนพารวยแหละพี่น้อง ปู่ขุนเป็นผู้จัดเป็นผู้คำนวณให้ แต่ว่าช่องของปู่ขุนเองนั่นล่ะ ตาขุนพารวย ให้พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน ผู้ใดฮู้จักปู่ขุนก็เข้ามาเบิ่งกันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้มาเชียร์มาแชร์ มาออกกันต่อๆ กันไป ให้พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกัน มื้ออื่นก็รวยแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดี โชคๆ หมานๆ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่กับพุ้นละ วันที่ 16 อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง สวัสดี